สวัสดีพี่น้องป้องปายคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้มาผัดเผ็ดกบครับพี่น้อง ค้างน้ำมันไว้แล้วนะครับ เฮาก็ใส่เครื่องผัดลงไปพี่น้อง เครื่องผัดก็สิมีข่า ตะไคร้ พริกแห้ง หัวหอม กระเทียม เอามาตำใส่กันนะครับ เสร็จแล้วเฮาก็เอามาผัดให้มันสุกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ผัดไปเรื่อยๆ นะครับ จนกว่ามันสิสุก แล้วก็สิมีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับผม ผัดไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง หอมแล้วครับ ตอนนี้หอมแล้ว บัดนี้เฮาก็สิใส่กบลงไปพี่น้อง เอากบลงไปผัดนะครับผม ผัดคลุกเคล้า โคเล่โคเล่ให้มันเข้ากันนะครับ บัดนี้ก็ถ่านะครับผม ถ่าให้เนื้อกบนี่มันสุกก่อนเด้อครับเด้อ ผัดไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อนี่ บ่ต้องใจร้อนนะครับ ไฟก็ใช้ไฟกลางๆ ไปหาไฟแฮงๆ นะครับ เพื่อที่จะให้โตเนื้อกบมันสุกนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มหอมแล้วนะครับผม เฮาก็ผัดไปเรื่อยๆ ครับ ตัวนี้เฮาใช้ไฟเป็นแบบธรรมชาตินะครับ เป็นแบบโบราณนะครับผม เฮาก็สิใช้ไฟดังถ่านดังฟืนบ้านเฮานะครับ ถ้าน้ำมันมันบ่พอนะครับพี่น้อง เฮาก็ใส่ลงไปจักหน่อยนะครับ เพื่อว่าบ่ให้เนื้อกบนี่มันติดกระทะนะครับ พี่น้องสังเกตบ่ ตอนนี้เนื้อกบมันจะเริ่มขาวแล้วนะครับผม เริ่มขาว แสดงว่าเนื้อกบนี่จะสุกแล้วพี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆ เด้อครับเด้อ นี่หอมห่วยๆ เด้อครับ บาดนี้ อุ้ย เป็นตากินบ่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ มื้อนี้เด้อ พุ้นนะ พุ้นนะ อุ้ย สุดยอดอีหลีพี่น้อง เป็นตาแซ่บอีหลี หอมห่วยๆ พอเนื้อกบมันสุกได้ที่แล้วนะครับ เฮาก็ปรุงใส่น้ำตาลลงไปก่อนเบื้องต้นพี่น้อง เสร็จแล้วก็ตามด้วยแป้งนัวนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับแป้งนัว บัดนี้เฮาก็ใส่รสดีลงไปพี่น้อง ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ เพิ่มรสชาติหวานเค็มนะครับพี่น้อง ตัวนี้ บัดนี้เสร็จแล้วเฮาก็ใส่น้ำปลาลงไปพี่น้อง น้ำปลานี่อย่าใส่หลายเด้อ ใส่หลายเค็มหลายเด้ มันบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วเฮาก็โคเล่โคเล่ คนๆๆ ให้เครื่องปรุงนะครับ มันเข้ากันนะครับพี่น้อง เห็นบ่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ อุ้ย น้ำลายไหล เว้ามาแล้วน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่แซ่บกะซิมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนสุดท้ายเด้อบาดนี้ ใส่ใบกะเพราลงไปพี่น้องให้มันหอมนะครับ ดับกลิ่นคาวของกบนะครับผม คนให้เข้ากันบาดนี้ โคเล่โคเล่โคเล่ก็ได้ที่แล้วกะตักใส่จานเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เป็นตาแซ่บบักคัก ไผอยากก็มาเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตไปกินก่อนบาดนี้
อย่าเล่น